สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่เดียนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในการติวข้อสอบ NT นะคะ ซึ่งในวันนี้ก็จะเป็นวิชาภาษาไทยนั่นเองนะคะ ก็เป็นของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ที่เพิ่งสอบไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมานั่นเองนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม อี พี ด้วยกัน อย่าลืมติดตามให้ครบทุก อี พี ด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้ถ้าน้องๆพร้อมแล้วไปเริ่มติวกันเลยค่ะสำหรับ อี พี ที่สามนี้ก็จะเป็น part ที่สองค่ะแบบเขียนตอบนั่นเองนะคะ น้องๆก็เขียนคำตอบที่ถูกต้องลงในกระดาษคำตอบได้เลยนะคะ ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ อ่านข้อความแล้วตอบคำถามข้อ ยี่สิบเจ็ด ข้อความที่เขาให้มาก็คือเขาบอกว่าตำลึงที่ขึ้นตามรั้วนั้นนอกจากจะเอามาทำอาหารอร่อยแล้ว ยังใช้รักษาโรคต่างๆอีกมากมาย เริ่มจากรากของตำลึงช่วยลดไข้และอาเจียน ตัวลำต้นช่วยแก้อักเสบ ใบช่วยขับเสมหะ ดอกตำลึงสามารถแก้คันได้ อีกทั้งเมล็ดยังช่วยแก้หิดได้อีกด้วย คำถามง่ายๆเลยค่ะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนสรรพคุณในการรักษาโรคของตำ ตำลึงมาสามข้อค่ะ อ่า ก็เขียนตัวมันตรงตามบรรทัดนะคะ สามข้อง่ายๆ ตรงที่เขาเขียนไว้ให้เลย ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม นะคะ เราก็ขึ้นไปดูค่ะว่าส่วนไหนคือส่วนที่เรียกว่าสรรพคุณ สรรพคุณคืออะไรคะ คือแบบว่าเอ่อเขามีประโยชน์กับเรายังไงใช่ไหมคะ อ่า เขาบอกว่าใช้รักษาโรคต่างๆ อ่ะ ยังไม่นับว่าเป็นสรรพคุณ อ่า ดูสรรพคุณค่ะ ช่วยลดไข้ อาเจียน แก้อักเสบ ขับเสมหะ แก้คันค่ะ แล้วก็ช่วยแก้หิด อันนี้คือสรรพคุณทั้งหมดทั้งมวลของตำลึงค่ะ ช่วยนั่นช่วยเนี่ย นั่นแหละนะคะ ที่เขาเรียกว่าส่วนของสรรพคุณนะคะ ทีนี้น้องๆก็เลือกเอามาเลยค่ะว่า สาม ข้อจะเอามาเขียนอะไรบ้าง ถ้าเกิน สาม ข้อก็ไม่เอานะคะ น้อยกว่า สาม ข้อก็อาจจะได้คะแนนน้อย แต่ว่าถ้าอยากได้คะแนนเต็มทั้งห้าคะแนนก็เขียนให้ครบทั้งสามข้อนะคะ ก็เอามาตอบเลยค่ะ อันแรกพี่อาจจะตอบเป็น อ่ะ น้องๆก็อาจจะตอบเป็นว่าช่วยลดไข้ค่ะ อ่ะ อย่าลืมนะคะ กฎเหล็กของเขาคือการเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ เพราะฉะนั้นก็เขียนให้เต็มบรรทัดด้วย เราก็ซูมซูมเข้าไปหน่อย เขียนว่าช่วยลดไข้ค่ะ อันแรก ตำลึงช่วยลดไข้ใช่ไหมคะ ก็ช่วยลดไข้สรรพคุณมันมีมากมายเกินสามข้อแล้วแต่ว่าเราชอบข้อไหนนะคะ อันต่อมาพี่อาจจะชอบว่าพี่ชอบว่าช่วย อ่า ช่วยขับเสมหะ อ่ะ พี่ชอบว่าช่วยขับเสมหะค่ะ ช่วยขับเสมหะ อ่ะ สอเอมอเสมนะคะ พยายามไม่ให้เขียนผิดด้วยนะคะน้องๆ เพื่อที่จะได้ไม่คะแนนลดลงเนาะ ต่อมานะคะ อันที่สาม พี่อาจจะชอบเป็นช่วย อ่าช่วยแก้อาการคันก็ได้นะคะ เพราะมันก็ไม่ช่วยแก้อาการคันใช่ไหมคะ ช่วยแก้กอไอแกไม่โทแก้ ออาอา กออา แล้วก็รอเรือนะคะ อาการคันคออะนอคัน เสร็จแล้วค่ะ ถ้าน้องๆตอบครบทั้งสามข้อแบบนี้ รับไปเลยคะแนนเต็ม ห้า คะแนนค่ะ หรือว่าอาจจะอยากตอบเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ อาจจะตอบเป็นช่วย ช่วย ลดอาการอาเจียนอย่างนี้ก็ได้ ช่วยแก้อักเสบก็ได้ ช่วยแก้คันก็ได้ ช่วยแก้แก้หิดก็ได้นะคะ ยังไงก็ได้ให้มันครบ ให้มันได้สรรพคุณครบทั้งสามข้อ ลงในสามช่องนี้ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนั่นเองนะคะ แค่นี้เอง ห้า คะแนนค่ะ ไปดูข้อต่อไปกัน ต่อมาข้อที่ ยี่สิบแปด นี้เป็นข้อที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ เขาบอกว่าจงพิจารณาจดหมายและเติมข้อความลงในช่องหมายเลขหนึ่ง สอง สามให้ถูกต้องตามหลักการเขียนจดหมายลาครู ข้อนี้เป็นข้อที่ออกทุกปีแล้วก็ช่องหนึ่ง สอง สาม ที่เขาเว้นไว้ให้ก็คือทุกปีเหมือนเดิมค่ะ หลักการเขียนจดหมายลาครูนะคะ เขาจะเน้นที่ว่าตรงนี้คืออะไรที่เขาจะเว้นไว้ให้นะ ตรงนี้ต้องใส่อะไร และตรงนี้คืออะไรนะคะอ่ะซูมออกให้เห็นชัดเจน อันนี้ก็จะเป็นจดหมายลาครูใช่ไหมคะ เป็นรูปแบบเนาะ ข้างบนนี้ก็จะเป็น สถานที่ที่เราเขียน ตรงนี้ก็เป็นวันที่ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็คือคำขึ้นต้นใช่ไหมคะ ซึ่งคำขึ้นต้นเราควรเขียนว่าอะไรคะ เขียนจดหมายถึงใคร จดหมายบอกว่าเขียนจดหมายถึง ครู เพราะว่ามันเขียนว่าจดหมายลาครู ดังนั้นการเขียนจดหมายลาครูค่ะ คำขึ้นต้นก็ต้องเขียนถึงครูอ่ะเขียนถึงครูเราต้องใช้คำว่าอะไรคะ เรียนใช่ไหมคะ เราก็เขียนไปว่า เขียนตัวบรรจงตบรรทัดนะคะ อ่า เรียน ขึ้นต้นว่าเรียนค่ะ ถ้าเขียนหาครูหรือผู้ที่อายุมากกว่าเรานะคะ แต่ไม่ถึงกราบเรียน กราบเรียนจะใช้อีกกรณีหนึ่ง แต่ถ้าเขียนถึงผู้ที่อายุมากกว่าผู้ใหญ่ แบบนี้ให้ใช้คำว่าเรียนนะคะ เรียนค่ะ เขียนถึงครูก็ต้องเป็นเรียนคุณครู อ่ะคุณครูเราอยู่ชั้นไหนแล้วคะ ถ้าบอกว่าเรียนคุณครูจะทราบไหมครูไหน ไม่ทราบ เราก็เขียนไป เรียนคุณครูประจำชั้น ประจำชั้น เราอยู่ชั้นไหนคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามอ่า ชั้นประถม ศึกษา ปีที่สาม หรือว่าโรงเรียนหนูมีทับหนึ่งทับสองทับสามอย่างนี้ค่ะพี่อ่ะหนูก็ใส่ไปเลยก็ได้ค่ะ ปีที่สามสมมติอ่ะโรงเรียนพี่มีทับยี่สิบอย่างนี้พี่ก็สามทับยี่สิบลงท้ายด้วยค่ะว่าที่เคารพนะคะ คุณครูเนาะก็ต้องเป็นที่เคารพนะคะอ่ะเขียนข้อสอบจริงๆน้องๆก็เขียนให้พอในบรรทัดหนึ่งนะคะ ต่อมาค่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราก็บอกว่าเนื่องจากตื้อตื้อตื้อนั่นนี่นู่นทำให้ไม่สามารถมาเรียนได้ขอลากิจเป็นเวลาสามวันตั้งแต่วันนั้นวันนี้เมื่อครบกำหนดแล้วดิฉันจะมาเรียนตามปกติ ทีนี้ จึงเรียนมาเพื่อขออนุญาตค่ะอ่ะมีสองที่นะคะที่เขามาจะเว้นไม่ตรงนี้ก็ตรงนี้นะคะ ข้อที่สองถ้าเขาเว้นตรงนี้มาให้ให้น้องๆเขียนว่าจึงเรียนมาเพื่อขออนุญาต แต่ถ้าเขาเว้นตรงนี้มาเหมือนของปีที่แล้วนี้ ให้น้องๆเขียนว่าอะไรคะอ่าก่อนลงท้ายก่อนลงท้ายชื่อตัวเองนะคะ มันก็จะต้องเขียนว่าด้วยความเคารพอย่างสูง หรือว่าโดยความเคารพอย่างสูงนะคะ แต่พี่แนะนำอันที่ง่ายๆที่สุดจำง่ายที่สุดก็คือ ด้วยความเคารพนะคะ อย่างสูงด้วยก็ได้อ่ะด้วยความ ด้วยความเคารพนะคะ ลงท้ายเนาะเป็นคำลงท้ายจดหมายนะคะ ด้วยความเคารพอย่างสูงก็คือเราแสดงความเคารพต่อคุณครู แล้วก็ลงชื่อเราค่ะปึ๊บอย่างสูงเนาะแล้วก็ลงชื่อเรา มุมนี้พอลงมามุมที่สามโอ้ยมุมข้างล่างตรงนี้นะคะ ที่เป็นข้อสามนี้ มันจะเป็นที่สำหรับให้ผู้ปกครองเซ็นรับรองใช่ไหมคะ ตามหลักของจดหมายลาครูอ่าผู้ปกครองก็จะต้องเขียนตรงหมายเลขหมายเลขสามว่าอะไรคะ ก็ต้องเขียนว่า ขอรับรองค่ะอ่าขอรับรอง ขอรับรองว่ายังไงว่าเป็น ความจริงนั่นเองอ่ะว่าเป็นความ จริงนะคะใส่คำว่าทุกประการด้วยก็ได้นะคะว่าเป็นความจริงทุกประการหรือว่าไม่ใส่ก็ได้ขอรับรองว่าเป็นความจริงเฉยๆก็ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นการเขียนตอบนะคะซึ่งข้อนี้สำคัญมากค่ะเพราะมันออกทุกปีอย่างที่บอกไปนะคะหลักๆเลยเขาก็จะเว้นช่องนี้ค่ะอ่าช่องที่หนึ่งเนี่ยเว้นแน่นอนแล้วก็ช่องที่สามข้อที่สามเนี่ยเว้นแน่นอนนะคะให้น้องๆจำไปเลยว่าอันที่หนึ่งควรเขียนว่าอะไรควรเขียนว่าเรียนใช่ไหมคะเพราะเขียนจดหมายลาครูก็เรียนคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่เคารพแล้วก็อันที่สามเป็นสำหรับผู้ปกครองรับรองใช่ไหมคะก็เขียนว่าขอรับรองว่าเป็นความจริงทุกประการหรือว่าไม่มีคำว่าทุกประการก็ได้ส่วนข้อที่น้องๆต้องจำให้ดีเลยคือตรงนี้นะคะเพราะว่าช่องที่สองค่ะบางปีเขาก็ออกเว้นตรงนี้ไว้เขาให้มาว่าด้วยความเคารพอย่างสูงแต่เขาต้องการทราบว่าตรงนี้ต้องเขียนว่าอะไรก็จำไว้นะคะว่าบรรทัดแรกจะเขียนว่าจึงเรียนมาเพื่อขออนุญาตนะคะส่วนตรงนี้ค่อยเป็นด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะน้องๆ ข้อต่อมาค่ะเป็นข้อที่ยี่สิบเก้าเขาบอกว่าพิจารณาภาพแล้วให้เขียนคำขวัญนะคะเขียนคำขวัญปึ๊บภาพที่เขาให้มาคือภาพอะไรคะหัวข้อใหญ่คือการแยกขยะให้ถูกที่มีขยะเปียกขยะแห้งขยะอันตรายทีนี้โจทย์เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนคำขวัญเชิญชวนในหัวข้ออะไรแยกขยะให้ถูกที่จำนวนไม่เกินสิบหกคำค่ะอ่ะลักษณะของคำขวัญค่ะคำขวัญคืออะไรเรามาทำความรู้จักกับคำขวัญกันก่อนคำขวัญใช่ไหมคะอ่าได้ยินคำนี้น้องๆนึกถึงอะไรคะนึกถึงถ้อยคำที่มันแบบว่ามีความคล้องจองกันใช่ไหมคะแน่นอนค่ะคำขวัญคือคำคล้องจองดีๆเนี่ยแหละนะคะน้องๆรู้จักคำคล้องจองใช่ไหมคำคล้องจองคืออะไรบ้างอย่างเช่นปูนาตาดีมีหูอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันจะคล้องจองกันไปใช่ไหมปูนาอย่างนี้ตาดีอ่ะตาดีนะคะตาตออาตาดออีดีมีหูปึ๊บมีหูเห็นไหมคะนามันก็จะคล้องกับคำว่าดีเอ้ยตาดีก็คล้องกับคำว่ามีใช่ไหมคะมันจะต่อกันไปเรื่อยๆก็คือคำขวัญมันจะต้องเป็นคำคล้องจองค่ะคำคล้องจองแล้วยังไงต่อ อันที่สองเหตุการณ์เอ้ยข้อที่สองก็คือว่าเขาจะไม่เกินสิบหกคำค่ะเพราะว่าคำขวัญมันจะต้องจำง่ายกระทัดรัดสามารถสื่อสารได้ตรงจุดนะคะไม่เกินสิบหกคำ ยังไงอีกมีความไพเราะด้วยนะคะไม่ใช่คล้องจองมาเฉยๆนะมีความไพเราะด้วยสามารถอ่านแล้วอุ๊ยเพราะจังเลยหรือว่าอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะสอดคล้องกับหัวข้อนะคะคำขวัญที่ดีอย่าลืมว่าสอดคล้องกับหัวข้อไม่ใช่ว่าเขาให้เขียนแยกขยะให้ถูกที่หนูไปรณรงค์ในการปิดไฟแบบนี้ก็ไม่ได้นะคะอ่าสอดคล้องกับหัวข้อนะคะสมมติปีนี้ไม่ต้องสมมติเลยตัวอย่างของข้อสอบปีนี้ใช่ไหมคะเขาให้ เราในหัวข้ออะไรคะ หัวข้อแยกขยะให้ถูกที่ใช่ไหม แยกขยะให้ถูกที่ค่ะ เราก็ไปดูว่าเราจะแต่งยังไงให้คนเขาแต่งให้คนเขาแยกขยะให้ถูกที่ คือไม่ต้องแต่งเยอะเลยค่ะ คำขวัญข้อนี้เขาเอาแค่คำขวัญเดียว เขาไม่ได้เอาเป็นสามข้อหรือว่าเอาเป็นห้าข้อหกข้ออะไรเหมือนข้อยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดที่ผ่านมานะคะ เขาเอาแค่อันเดียวคำขวัญเลยนะคะ น้องๆก็จะได้ไปเลยห้าคะแนนเต็มนะคะ อ่ะ เราลองนึกดูนะคะ ตัวอย่างคำขวัญค่ะ พี่จะยกให้สามอันนี้นะคะ แล้วน้องๆลองแต่งมาดูนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างสามอันที่พี่ยกมาให้นะคะ อันแรกก็คือแยกให้ถูกถังทิ้งให้ถูกที่เพิ่มราศีให้บ้านเรา อันที่สองคือบ้านเมืองสะอาดหากแยกขยะ อันที่สามคือทิ้งเป็นที่แยกเป็นถังรวมพลังจัดการขยะนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบว่าเชิญชวนเนาะให้ทุกคนนะคะ ทิ้งขยะให้ถูกที่คือทิ้งให้มันเป็นที่แยกให้มันเป็นถังจ้า แล้วก็รวมพลังกันจัดการขยะกันนั่นเองนะคะ ก็น้องๆลองแต่งเข้ามาดูนะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวพี่ไปตามอ่านแล้วก็คอมเมนต์ให้นะคะ และข้อต่อมาค่ะ ข้อสุดท้ายนี้นะคะ ก็จะเป็นการเขียนเรื่องจากภาพนั่นเองค่ะ โดยเขาบอกว่าให้น้องๆนะคะ พิจารณาภาพนะคะ แล้วก็เขียนเรื่องตามจินตนาการในข้อที่สามสิบ ให้นักเรียนเขียนเรื่องจากภาพตามจินตนาการเลย พร้อมทั้งตั้งชื่อเรื่องให้สัมพันธ์กับภาพด้วยนะคะ ความยาวค่ะ ห้าถึงเจ็ด บรรทัด โดยไม่รวมชื่อเรื่องนะคะ ชื่อเรื่องก็คืออีกต่างหาก ส่วนเนื้อเรื่องก็คือประมาณ ห้าถึงเจ็ด บรรทัด เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัด แล้วก็เว้นบรรทัดด้วยนะคะอ่ะขึ้นไปดูรูปค่ะ รูปภาพที่เราได้จากภาพนี้มีอะไรบ้าง ขั้นตอนแรกก่อนจะเขียนเนื้อเรื่องได้ ก็ต้องดูภาพให้ออกใช่ไหมคะ โดยภาพแต่ละภาพเนี่ยนะคะ ในแต่ละปีเขาก็จะเอามาจากคุณธรรมแปดประการ น้องๆรู้จักใช่ไหมคะ คุณธรรมแปดประการ แปดประการนั้นมีอะไรบ้าง ก็ลองลองดูนะคะ ส่วนประการนี้นะคะคือเกี่ยวกับการเสียสละการบำเพ็ญประโยชน์อะไรแบบนี้นะคะ การทำความสะอาดความสะอาดนะคะก็แล้วแต่ว่าเราจะจับได้ประเด็นไหน ถ้าทำได้ ถ้าจับประเด็นได้เกี่ยวกับความเสียสละ ก็เขียนเรื่องออกมาให้เกี่ยวกับการเสียสละ เสียสละนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับว่าเขาทำความสะอาดอย่างเงี้ย ก็ดูว่าเขาทำความสะอาดอะไรกันอยู่ มีอะไรตรงนี้หรือเปล่า มีอะไรตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้บ้างหรือเปล่านะคะ ทีนี้ เรื่องของชื่อเรื่องเนี่ยนะคะ ก็คือแนะนำว่าให้น้องๆตั้งชื่อเรื่องหลังจากที่น้องๆเขียนเรื่องเสร็จแล้วจะดีกว่า เพราะว่าเราจะได้เขียนชื่อเรื่องให้สัมพันธ์กับภาพแล้วก็เนื้อเรื่องของเรานั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะเราก็มาดูภาพกันค่ะ ถ้ามองภาพนี้น้องๆเห็นอะไรที่มันชัดเจนที่สุดคะ ถ้าถามว่าชัดเจนที่สุดก็คือคนใช่ไหมคะ คนที่นั่งอยู่บนเรือสี่คนเนี้ยอ่ะเขาอาจจะมีความสัมพันธ์ยังไงกัน อันนั้นก็แล้วแต่ตามจินตนาการของทุกคนเลย แต่เขากำลังทำอะไรแน่ๆคะ กำลังเก็บขยะกันใช่ไหมคะ อยู่ในแน่นอนอยู่บนเรือก็ต้องอยู่ในน้ำใช่ไหมคะ ในน้ำอ่ะน้องๆลองสังเกตดูดีๆนะคะ ไอสิ่งเนี้ยมันคืออะไร มันคล้ายกับอะไรคะ กระทงใช่ไหมกระทง แต่ว่าก็ไม่ได้มีกระทงอย่างเดียว ก็มีขวดน้ำ มีกระป๋อง มีอะไรต่อมีอะไรที่มันเป็นเศษขยะกับเศษกระทงนั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็ลองคิดดูค่ะว่าอ่ะคำสำคัญที่มันควรจะออกมาอ่ะเราได้อะไรบ้าง เราได้ คลองไม่ก็แม่น้ำใช่ไหมคะ เกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับความสะอาดแน่ๆใช่ไหมคะอ่ะความสะอาดปือความสะอาด ความสะอาดเขียนไว้นะคะ ทีนี้ต่อมาเราได้อะไรอีกเราได้ความ ความเสียสละใช่ไหมคะ เสียสละความบำเพ็ญประโยชน์เข้ามาเสียสละกันสี่คนเนี้ยมาเก็บขยะไงอ่าถือว่าเป็นความเสียสละอ่ะต่อมาเห็นอะไรอีกคะพวกขยะใช่ไหมคะขยะเห็นอะไรอีกเห็นกระทง กระทงปึ๊บปึ๊บเห็นอะไรอีกเห็นขวดน้ำคือเขียนมาค่ะว่าหนูเห็นอะไรบ้างนะคะ จากนั้นก็นำคำพวกนี้ค่ะมาแต่งให้มันเป็นประโยค จากนั้นก็เอาประโยคมาเรียงให้มันเป็นเรื่อง แล้วทีนี้ค่อยกลับมาดูที่ชื่อเรื่องนะคะอ่ะเราไปดูตัวอย่างเรื่องที่พี่แต่งมาให้ดีกว่าค่ะหนึ่ง สอง สาม ชื่อเรื่องนะคะพี่ก็ตั้งเป็นว่าเก็บขยะสะสะอาดค่ะส่วนเนื้อเรื่องทั้งหมดเจ็ดบรรทัดเนาะก็เขียนประมาณว่าเช้าวันนี้ขณะที่ฉันพี่และน้องของฉันชวนกันออกไปซื้อขนมพวกเราได้ปั่นจักรยานผ่านสระน้ำใหญ่กลางหมู่บ้านก็เห็นซากกระทงและเศษขยะมากมายลอยอยู่บนน้ำเพราะเมื่อคืนมีการจัดงานวันลอยกระทงจึงทำให้มีขยะแบบนี้เมื่อพวกเรากลับถึงบ้านพี่ก็เล่าให้พ่อฟังพ่อนึกขึ้นได้ว่าบ้านเรามีเรืออยู่ลำหนึ่งพอดีพ่อจึงชวนพวกเราทั้งสามคนไปบำเพ็ญประโยชน์โดยการเก็บกวาดขยะให้สระน้ำใหญ่ได้สะอาดอีกครั้งนะคะอันนี้ก็แต่งตามจินตนาการของพี่นะคะส่วนน้องๆอยากแต่งแบบไหนก็ลองลองแต่งดูนะคะให้ความยาวเนี่ยประมาณ ห้าถึงเจ็ด บรรทัดนะคะอย่าลืมตั้งชื่อเรื่องให้สัมพันธ์กับภาพด้วยและที่สำคัญนะคะเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดและเว้นบรรทัดด้วยนะคะเขากะบรรทัดมาให้เราพอดีแล้วนะทั้งเจ็ดบรรทัดเพราะฉะนั้นใช้ให้คุ้มค่านะคะ แล้วก็ถ้าน้องๆนะคะอยากให้พี่ลองดูว่าน้องๆแต่งออกมาได้โอเคหรือเปล่าก็สามารถส่งเข้ามาใน ไลน์ แอดได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จะแปะแอดไว้ให้นะคะก็ส่งเข้ามาได้เรื่อยๆเลยค่ะเดี๋ยวจะช่วยคอมเมนต์ให้นะคะหรือจะสามารถทักแชทเข้ามาได้ที่เพจ Facebook ติวฟรีกับพี่ไอเดียได้เลยนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้ในวิชาภาษาไทยนะคะก็รอติดตาม อี พี ต่อไปได้เลยนะคะกดติดตามหรือ subscribe รอไว้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย